สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่ก้องขาวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เอิ่มดีใจครับที่ตอนนี้เอิ่มรายการ MCHOICE เอิ่ม Trainee นะครับ Road to Debut ก็ได้มี Press Con แล้วนะครับ เราตั้งใจที่จะปล่อยเอิ่มออกไปก่อน สาม อี พี ก่อนที่จะจัด Press Con เพื่อให้คนได้รู้ว่าตัวรายการจริง ๆ แล้วมันเกี่ยวกับอะไร แล้ว vibe ของรายการมันเป็นแบบไหนก่อนที่จะมี Press Con ครับผม
กว่าจะมาเป็นโปรเจกต์นี้แบบค่อนข้างยากไหมคะ
ผมว่ามันยากเรื่องเรื่องตัว member แหละครับ เอาจริง ๆ ก็ส่วนแล้วตัวตัวผมเองก็ไม่ได้เปิด cast หรือ audition อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเหมือนเจอคนนั้นเจอคนนี้มีคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอพอได้เจอตัวจริงพูดคุยกันปุ๊บ เราคลิกกับเขาเราก็ต้องดูว่าเขาคลิกกับเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วถ้าเกิดเขาคลิกกับเราปุ๊บเขาคลิกกับ member คนอื่นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ที่ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะมาเป็น หก คนนี้ครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันเวลาทำให้เราจัดสรรได้ได้สิ่งที่ที่ลงตัวที่สุดแล้วก็เป็น best choice ครับผม
เรียกว่าอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ท้าทายเลยไหมคะพี่ก้อง
ท้าทายมากครับ เพราะว่าเอาจริงๆตัวผมเองเนี่ยในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำจะจะก้าวเข้าเข้ามาสู่ area ที่เป็นเรื่องของเสียงดนตรีครับผมเพราะว่าเอิ่มทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากครับเอิ่มโชคดีที่เรามีโอกาสได้ทำพวกเบื้องหลังหรือว่าช่วยช่วยเอิ่มศิลปินคนอื่นๆมากับเอิ่มสังกัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่ทำให้เรามีคนให้เราแบบยกหูหายกหูถามได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เดินเดินทางแบบหมายถึงว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้ค่ะพี่ก้องมันมันนานขนาดไหนแล้วนะคะ
คือถ้าตั้งแต่ day one ผมเรียกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มมาจากแซมแล้วกันครับเพราะเพราะว่าคือน้องกลับมาจากเกาหลีด้วย passion ยังไม่หมดด้วย ต่อให้ตัว contract ตรงนั้นกับโอกาสตรงนั้นมันมันมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้เจอแต่แซมเป็นคนหนึ่งที่กว่าจะได้มาทำงานด้วยกันใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันครับเอ่อคุยกับเขาคุยกับที่บ้านอะไรต่างๆ พอแซมเข้ามาปุ๊บด้วยโอกาสและเวลาด้วยมันพาเขาไปไปวนไปที่อื่นก่อนก็คือไปเป็นนักแสดงก่อนครับ ก็แล้วหลังจากนั้นก็ซ้อมผมก็ส่งเขาเรียนร้องเรียนเต้นมาเรื่อยๆ จน member คนอื่นค่อยๆโผล่มาทีละคน ผมก็เลยรู้สึกว่าจังหวะชีวิตมันพาเราไปเจอเจอคนที่เราคิดว่ามัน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 เหมาะ แล้วก็พอเหมาะพอเจาะกับกับกับ opportunity ตรงนี้ด้วยครับ
อ่ะอย่าง
ปอร์เช่
เอ่อน้องน้องน้องโมเช่เนาะก็เหมือนแบบมาเป็น produce
ครับผม
ให้ยังไงบ้างคะในหน้าที่ตรงนี้
เป็น produce ฝั่งไทยครับผมก็ส่วนหลักเราจะเน้นไปดูว่าภาพรวมของเพลง demo มา เราจะทำไงให้เข้ากับน้องแล้วก็ให้น้องสื่อสารมาได้ดีที่สุดครับผมเป็นโอกาสแรกแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆที่ ที่ได้ดูภาพรวมให้เด็กๆในในเพลงในเพลงเอ่อรายการครั้งนี้นะปกติเพราะว่าเราทำให้วงตัวเองทำให้ตัวเอง อาจจะมีไป feat บ้างแต่งวิ่งนั่นบ้างแต่นี่เราดูภาพรวมใหญ่ ก็จะมีความเกรงนิดนึงตอนที่พี่ก้องติดต่อมาเราแบบกลัวทำของ ของเขาพัง เพราะว่าเราเราเรา
ไม่เลย
มันยากอะครับในการในการคุยน้องแต่ว่าพอได้ทำงานจริงๆน้องๆทุกคนมีความตั้งใจและเก่งมากพี่ก้องก็ช่วยเหลือเต็มที่ก็เลยบอกว่าเออ
ครับ
คิดคอนเซ็ปต์นี้มาขายดู ขายไปปุ๊บก็ผ่านก็เลยโอเค
วินาทีที่พี่ก้องติดต่อไปพี่ปอคือแบบ say yes เลยเนี่ย
ผมรับพี่ก้องตลอดเวลาเลยครับ
มีมีมีเล่นทรงนิดนึงครับ เล่นทรงนิดนึง
เวลาเขาเปลี่ยนชื่อไลน์ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผมก็เลย
ให้โจทย์กดดันหรือว่าให้โจทย์ยากไหมคะตอนแรกพี่ก้อง
คือ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือ อย่าง เพลงเพลงตัวรายการเนี่ย Masterpiece เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างชัดสำหรับน้องๆคนอื่นๆของทุกๆคนเลยคือ พอผมเลือกใครมาปุ๊บผมไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมรู้สึกว่า เรา เรา เอาเขามาทำ part part นี้แล้วอ่ะเรา มั่นใจว่าเขาทำ part นี้ได้ดีที่สุดจริงๆเขาทำได้ดีกว่าเราแน่นอนเราก็เลยเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือปล่อยให้เขาคุยเลยแล้วก็เด็กๆเราก็รู้สึกว่า เพลงของเขาเองมันจะออกมาลงตัวที่สุดต่อเมื่อพวกเขาหกคนมี input แล้วก็มีการมีการสรุปกันด้วยตัวเขาเองว่าเขาชอบแบบนี้เขาโอเคที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นผมเป็นคนเลือกมันจะกลายเป็นเพลงของผมไม่ใช่เพลงของพวกเขาอะครับก็เลยปล่อยเลยครับแล้วก็ part choreograph ผมก็ไว้ใจคนที่มารับหน้าที่นี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันผมเลยรู้สึกว่า สองอย่าง ของคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์เนี้ยออกมาแล้วมันทำให้ทุกอย่างออกมาลงตัวแล้วก็ออกมาเป็น best outcome ของของพวกเราครับผม
คุยกับน้องๆบ้าง ทีละคนให้แนะนำตัวด้วยใครใครเริ่มจากใคร ใครดีใครก่อนดี
อ่ะ
เอาไหม
ติวเตอร์ก่อนก็ได้ครับ
แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอสลับถ้างั้นเอาพี่ก้องกับเชฟ
ได้ครับ
ฝั่งนี้
ได้ได้
แล้วก็เป็นน้องหนุ่ม
ครับผม
อ่ะไปก่อนเลยรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้คะ
จริงๆรู้สึกรู้สึกเอ่อตื่นเต้นมากครับตอนตอนครั้งแรกครั้งแรกที่ที่พี่ก้องชวนมา
เตอร์พูดเสียงดังเด็กๆพูดเสียงดังขึ้นนิดนึงลูก
เดินเข้าข้างหน้านิดนึงครับเดี๋ยวเสียงไม่เข้าไมค์
ครับ